รัฐบาลนะครับในการเปิดศูนย์แห่งนี้ ซึ่งเหตุหนึ่งที่ที่นี่เสร็จก่อน ก็เพราะท่านที่ปรึกษาท่านประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านนรพลตันติมนตรีนะครับตบมือให้ท่านหน่อยนะครับ ท่านก็เป็นคนติดตามเรื่องนี้ตลอดนะครับเพราะอยากให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ ใช้โครงการดีๆอย่างนี้นะครับ การให้ศูนย์ดิจิทัลชุมชนหรือห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นโครงการสำคัญของ รัฐบาลครับ ซึ่งเราใช้ชื่อโครงการในภาพรวมว่า Thailand 4.0 นะครับเคยยินใช่ไหมเราก็พูดตลอดว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีรายได้ที่ดีขึ้นมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นใช้ในทุก ภาคส่วนนะทุกวงการทุกอาชีพ การเกษตรก็ต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้นะเรียกว่า smart farm นะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ ภาคบริการโรงแรมท่องเที่ยวก็มีดิจิตอลหมดนะเดี๋ยวนี้จองโรงแรม ติดต่ออะไรก็ใช้ออนไลน์นะฮะซื้อของก็ออนไลน์ใช่ไหมครับขายสินค้าเกษตรขายของจากชุมชนเราก็ยังต้องขายผ่านออนไลน์นะครับจะมีระบบเข้ามาเยอะนี่วิธีที่เราจะให้คนใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนี้แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กที่โรงเรียนนี้ใช้นะพี่น้องประชาชน ก็เข้ามาใช้ประโยชน์ได้ใช้คอมพิวเตอร์ทำงานสืบค้นข้อมูล แล้วเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่งคอยช่วยให้คำแนะนำคอยช่วยสอนพวกเราอย่างเช่นการขายของออนไลน์ต้องทำอย่างไรนะครับต้องมีกระบวนการยังไงก็จะมีคนคอยช่วยพวกเรานะครับอยากให้พี่น้องประชาชน และลูกหลานของเรามีความคุ้นชินแล้วก็มีประสบการณ์สามารถทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ให้ได้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ต่อไปเด็กจบใหม่ นักศึกษาถ้าไม่มีความรู้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานไม่ได้เลยนะครับเพราะทุกวงการทุกอาชีพต้องใช้คอมพิวเตอร์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทั้งหมดนะครับก็ฝากพวกเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเยอะในหลายพื้นที่นะครับก็ต้องมีการกระจาย ความเจริญไปให้ถึงทุกพื้นที่นะครับ เพราะผมเป็นห่วงมากยิ่งตอนนี้คนไทยเราเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนกันเยอะ ใช้สมาร์ทโฟนในการติดต่อต่างๆซึ่งมันมีเรื่องของโซเชียลมีเดียใช้ไลน์ใช้ Facebook นะบางคนไปติดต่อกันใน Facebook คุยไปคุยมาเชื่อเขา โอนเงินไปให้มั่งนะฮะ คุยกันในไลน์ส่งลิงก์ส่งอะไรมาหรือโทรมาทางไลน์คุยกันเชื่อเขาเอา โอนเงินไปให้อีกนะครับ ผมพูดทุกครั้งนะครับเงินอยู่กับเราเป็นเงินเรา โอนไปให้เขาเป็นเงินใครครับ เป็นเงินเขานะฮะเอาคืนโอนคืนไม่ได้นะฮะโอนกลับไม่ได้นะครับเรียกว่าบัญชีม้าเพราะไอ้คนร้ายเนี่ยมันจะไปจ้างพวกเราเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไปเปิดบัญชีแล้วมันก็บัญชีเนี่ยไปใช้หลอกชาวบ้านโอนเงินไปโอนเงินมาเพราะเขาไม่ใช้บัญชีตัวเองนะเพราะถ้าใช้บัญชีชื่อตัวเองมันจับได้ไง ตามเป็นชื่อคนนี้เราก็จับเพราะตามเส้นทางการเงินตอนโอนเงินมันตามง่าย ไปปิดบัญชี แต่เมื่อก่อนมันตามไม่ทันแล้วมันเป็นบัญชีม้าตอนนี้ถ้ามีบัญชีที่เราสงสัยว่าเป็นบัญชีม้าบัญชีคนร้าย นะเราไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนไม่ต้องรอคดีเลย ถ้าเราสงสัยเราปิดบัญชีได้เลยนะฮะจะได้เก็บเงินไว้ก่อนไม่ให้โอนไปนอกประเทศเราทำผิดกฎหมายเนี่ยถ้าเห็นโอนไปปกติเราจะปิดบัญชีก่อน เรียกมาชี้แจง ถ้าทำธุรกิจจริงค่อยเปิดให้ใช้นะครับซึ่งอันนี้จะหยุดการหลอกลวงออนไลน์ได้ 100% นะครับซึ่งจะทำต่อไปหลังจากเรามีอำนาจตามกฎหมายที่ออกมา เล่นเกมไหม แล้วมี account เหรอเล่นได้ หรือเป็นฟรี ฮะอ๋อดาวน์โหลดฟรีแล้วก็เล่นได้ speed ดีไหมใช้ได้ไหมเร็วมีปัญหา
เทคโนโลยี ดิจิทัลนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อทุกๆวัยนะครับในการสร้างโอกาสสร้างรายได้เพื่อให้ โดยใช้ศูนย์ดิจิทัลชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อนโครงการ นะครับเพื่อให้เทคโนโลยี ดิจิทัลเป็น